ครับวันนี้ก็นำเสนอเป็นเมนู แกงกะทิหน่อไม้ดองใส่เครื่องในไก่นะครับวันนี้เองแล้วนะครับ กับเมนูนี่เลยนะครับ แกงกะทิหน่อไม้ดองใส่ เครื่องในไก่นะครับ วันนี้ นี่นะครับ วัตถุดิบเราวันนี้ก็วัตถุดิบหลักๆเลยก็จะเป็นนี่เลยนะครับ หน่อไม้ดอง เครื่องในไก่ แล้วก็เป็นกะทินะครับ นี่นะครับ แล้วก็พริกแกง3ช้อน ชูรสนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บน้ำปลาผักที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยครับ ใบโหระพาแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ กับเมนูแกงกะทิ หน่อไม้ดองใส่เครื่องในไก่นะครับ เริ่มแรกเลยเราก็ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็เปิดไฟครับนี่ครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ นี่ครับพอเราตั้งไฟแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะใส่เป็นกะทิก่อนเลยนะครับครึ่งกล่องใส่ลงไปนะครับ หลังจากใส่กะทิลงไปครึ่งกล่องนะครับ เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้กะทิเขาแตกมันก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่ม มีกลิ่นหอมแล้วนะครับกะทิ แล้วเราก็ใส่นี่เลยครับพริกแกงตามลงไปนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ บีให้เขาแหลกเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้กะทิเขาแตกตัวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ บีให้พริกแกงเขาแตกตัวนะครับ นี่ครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้กะทิเขาแตกมันขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่เป็นเครื่องในตามลงไปนะครับ นี่ครับก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เรามาใส่เป็น นี่เลยครับ เป็นเครื่องในแล้วก็ ไข่อ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดให้เขาสุก ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำกะทิ แล้วก็เติมน้ำลงไปตามนะครับ อย่าเพิ่งไปคนเยอะนะครับ เดี๋ยวไข่แตกนะครับ ช่วงนี้ ปล่อยไปให้เขา มีความร้อนไปก่อนนะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ของก็เริ่มร้อนเริ่มงวดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันก่อนนะครับ เติมน้ำแล้วก็เร่งไฟนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับน้ำ ผมใส่เป็นน้ำ500 มิลลิลิตรนะครับวันนี้ แล้วก็เร่งไฟนะครับให้เขาร้อน ไปครับ หลังจากนี้เราก็ปล่อยให้เขาร้อนให้เขาสุกให้ได้ที่สักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ เป็น หน่อไม้ดองตามลงไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็กระทะเขาก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ กะทิที่เหลือตามลงไปเลยนะครับที่เหลือจากเมื่อกี้นะครับในกล่อง นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ หมด คนเข้าหน่อยนะครับให้แตกตัว ปล่อยไว้ให้เขาร้อนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่เป็น หน่อไม้ตามลงไปนะครับรอบนี้ โอเคครับแล้วนี่ก็หลังจากเราปล่อยให้เขาร้อนขึ้นมาสักพักนะครับตอนนี้ น้ำเริ่มเดือดเดี๋ยวเรามาใส่เป็น หน่อไม้ดองตามลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปครับหน่อไม้ดอง หอมมากเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับเกลี่ยๆเขาออกหน่อย หอมมากน่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาร้อนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับรอบนี้ หลังงวนนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับวันนี้ นี่ครับชูรสใส่ลงไปนะครับ ปลายช้อนนะครับช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ อีก1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับอีก3ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปเลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้เราก็คนให้เครื่องปรุงเมื่อกี้นะครับ เขาละลายแล้วเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ผักตามลงไปเป็นวันนั้นเสร็จนะครับ หอมมากเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มได้ที่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่นี่เลยนะครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ลงไป ใส่ใบมะกรูดฉีกตามลงไปนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ใบมะกรูดเขาสลดตัวลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นโหระพาตามลงไปนะครับ โอเค คนเขาหน่อย แซ่บๆเลยนะครับ เมนูนี้บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากนะครับ เมนูนี้ทำง่ายด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เลยครับ ใส่ใบโหระพาตามลงไปนะครับ นี่ครับ โหระพา ใส่โหระพาลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะครับ ใส่ลงไปครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทานครับ